คนพลิกดวงให้ดวงพลิกไป ลองพลิกใจให้ใจเราพลิกดวง จะดวงดีดวงร้าย สบายหรือย่ำแย่ อย่ายอมแพ้ ถ้าอยากจะพลิกดวง อย่ายอมแพ้ ถ้าอยากจะพลิกดวง อยากจะรู้มาดูคนพลิกดวง
คนเกิดวันพฤหัสนะครับ มาดูกันนะว่าดวงดีของคนเกิดวันพฤหัสในสัปดาห์นี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ข้ามไปถึงวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เรากำลังจะเข้าสู่เดือนที่ แปด ของปีนี้แล้วนะครับ แล้วก็กำลังข้ามวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่หลายหลายท่านอาจจะรอคอย บางคนอาจจะไม่สนใจ แต่มีหลายคนที่ลุ้นอยู่นะครับ มาดูกันว่าคนเกิดวันพฤหัสในสัปดาห์นี้ ดวงดีของคุณจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร และมีลุ้นกับเขาไหมนะครับ โอ้ สัปดาห์นี้คนเกิดวันพฤหัสนะครับ ดวงดีของคุณเกี่ยวข้องกับสองเรื่องที่ปรากฏขึ้นมาในไพ่นะครับ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องของเด็กๆ เรื่องของบริวาร เรื่องของบุตรหลาน และอาจจะหมายถึงเรื่องของสัตว์เลี้ยงก็ได้สำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์นะครับ กับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ งั้นนะ คุณจำสองเรื่องนี้ไว้นะครับ เรื่องเงินกับเรื่องเด็กหรือบริวารสัตว์เลี้ยงนะ มีโอกาสนำโชคให้กับคนเกิดวันพฤหัสนะครับ ถ้าเป็นเรื่องการงานนะครับ ถ้าคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับ เกิดวันพฤหัสไปใส่ใจดูแลบริวารของคุณให้ดีนะครับ ควบคุมดูแลการทำงานของเขานะ เอาใจใส่พวกเขาบ้างนะครับ เพราะว่าเขากำลังจะนำโชคหรือนำเรื่องดีๆมาให้กับคุณนะครับ รวมไปถึงถ้าคุณกำลังเป็นสัปดาห์ที่กำลังจะรับพนักงานใหม่ๆเข้ามานะครับ ก็อาจจะโชคดีได้พนักงานที่ดีนะครับ เข้ามาแล้วสร้างเงินสร้างทองสร้างโอกาสที่ดีให้กับกิจการงานของคุณนะครับ ก็ถือว่าดีมากนะครับ คนที่ทำงานกินเงินเดือนนะครับ ก็ตั้งอกตั้งใจทำตัวให้เป็นคนที่ดูน่ารักในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ อ่อนน้อมถ่อมตนนะ แล้วก็ใส่ใจการงานนะครับ ขยันทำงานเพื่อสร้างเงินสร้างรายได้ ทั้งให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับองค์กรนะครับ ถือว่าดีนะครับ คนที่ทำงานอิสระนะ ก็คล้ายๆกันนะครับ เป็นจังหวะที่ มีโอกาสที่จะ ทำตัว หรือมีงานใหม่ๆมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ ที่เริ่มต้นแล้วประสบความสำเร็จนะครับ สร้างเงินสร้างทองเข้ามาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะครับก็สัปดาห์นี้การงานดีนะครับและทำอย่างที่แนะนำไปแล้วการเงินก็ย่อมดีตามนะครับถึงแม้ว่ารายได้มันอาจจะไม่ถึงขนาดเป็นกอบเป็นกำใหญ่โตอะไรมากแต่มันก็มีเข้ามานะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นะค่อยๆนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันกำลังจะค่อยๆเติบโตขึ้นนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดี นะ อาจจะได้เงินจากคน เด็กๆนะครับหรือคนรุ่นใหม่อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับนะตั้งเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมาย target ของคุณนะครับถ้าคุณประกอบกิจการงานนะสินค้าของคุณนะครับ กลุ่มที่เป็นเด็กๆนะครับ ก็อาจจะหรือเป็นคนรุ่นใหม่อาจจะเป็นกลุ่มที่นำโชคให้กับคุณนะครับก็ถือว่าดี ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะครับคนเกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะครับ ก็ ถ้าเจอใครที่อาจจะ หน้าตาอ่อนอ่อนเยาว์นะหรืออายุน้อยกว่าคุณ หรือ มีสถานะที่ต่ำกว่าคุณนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ อาจจะเป็นจังหวะที่ดีนะครับเจอคนที่ถูกใจ แล้วก็เป็นคนที่ใช่นะเข้ามานะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่โอเค นะแต่ก็ระวังเรื่องของการใช้เงินใช้ทองใช้จ่ายสักหน่อยแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นพวกเด็ก พวก สายเปย์พวกนี้นะครับหรือใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหน่อย ก็ต้องระวังนิสัยพวกนี้ด้วยนะครับ หรือตัวคุณเองก็ระวัง ว่า อย่าหน้าใหญ่ใจโตนะครับจะเอาแต่เป็น สายเปย์อย่างเดียวแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะ กลายเป็น สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะฮะถ้าเป็นเรื่องของคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ใส่ใจเรื่องงานแล้วก็อย่าลืมใส่ใจเรื่องดูแลครอบครัวโดยเฉพาะ คนที่มีบุตรมีบุตรีนะมีมีลูกหลานนะครับก็ใส่ใจเด็กๆของคุณนะครับ ซึ่งเด็กๆกำลังนำโชคมาให้นะครับก็ถือว่าดีอาจจะได้ข่าวดีที่เกี่ยวกับบุตรหลานนะครับ นะ ก็ถือว่าดีบางท่านนะครับที่อาจจะไม่มีทั้งบริวารไม่มีทั้งบุตรนะครับแต่ว่ามีสัตว์เลี้ยงอยู่สัปดาห์นี้นะครับก็ไพ่บอกว่า อาจจะได้เรื่องดีๆหรือเรื่องเจอโชคดีๆที่มาจาก <coughs> สัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับ ก็ถือว่าดี งั้นก็ ไปตีความเอานะครับว่า <coughs> คุณจะได้โชค จากเด็กๆบริวาร แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ ที่เหลือไปคิดเอาเองนะผมคงไม่บอกซะทั้งหมดนะครับ ในบางเรื่อง เข้าใจกันได้เองเนาะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะครับ ก็คนเกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้น่าจะแข็งแรงดี ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วดวงร้ายของคนเกิดวันพฤหัสในสัปดาห์นี้นะครับ ไพ่จะเตือนอะไรนะครับ จะได้หาทางป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นนะ จะเหลือแต่ดวงดีๆเอาไว้นะครับ โอ้โห ไพ่เตือนชัดเจนมากนะครับ สัปดาห์นี้คนเกิดพฤหัสนะครับ หลีกเลี่ยงเรื่องพวกนี้นะครับ ที่ที่มันมีความวุ่นวาย คนพลุกพล่าน จอกแจ๊กจอแจนะครับ อันนี้อันที่หนึ่ง เลี่ยงซะนะ อาจจะหมายถึงพวกห้าง พวกตลาดนัด พวกอะไรที่มันเป็นชุมชนยุ่งยุ่งยุ่งวุ่นวายนะ ไพ่จะเตือนว่าเอ้ยอย่าไปเกี่ยวข้องหรืออย่าไปใกล้ชิดนะ มันอาจกำลังจะสื่อว่า <coughs> ระวังนะ ไอ้พวกโรคภัยไข้เจ็บ พวกโควิดอะไรทั้งหลายนะ ตอนนี้ก็ยังมีอะไรอะ ไข้ อะไรนะ ฝีดาษลิงอะไรพวกนี้นะ ก็ มันก็มาโผล่มานิดๆหน่อยๆแล้วก็แต่แต่ก็อย่าประมาทแล้วกัน ที่ที่มันเยอะๆ คนเยอะๆ มันก็อาจจะเป็นที่แพร่เชื้อโรคได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของที่ที่มันมีการทะเลาะเบาะแว้ง มีความขัดแย้งนะครับ ต้องระวังเรื่องพวกนี้นะครับ ระวังอย่ากลายเป็นไปเป็นคู่กรณีแล้วกันนะ หรือระวังเรื่องอารมณ์ของคุณด้วยนะครับ คนเกิดวันพฤหัสนะครับ อย่าใช้อารมณ์นะครับ มีเรื่องอะไรค่อยๆคิด ค่อยๆพูด ค่อยๆจา ค่อยๆใช้เหตุและผลในการคลี่คลายปัญหานะครับ อย่าใช้อารมณ์หงุดหงิดนะครับ มันจะกลายเป็นทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็นำสู่เรื่องของความเสียหายได้ เพราะขึ้นมาในด้านดวงร้ายนะครับ อย่าไปทะเลาะกับใคร อย่าไปตบตีกับใคร หรือไปเจอใครที่กำลังทะเลาะเบาะแว้งอยู่ ถอยห่างออกมา อย่าไปยุ่งกับเขานะครับ เพราะอาจจะโดนลูกหลงได้นะครับ ไม่ดีนะ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังก็คือความสับสนอลหม่านในตัวคุณเองนะครับ สัปดาห์นี้ถ้าจะทำอะไรนะครับ ลอง list ขึ้นมาว่าคุณจะต้องทำอะไรก่อนหลังนะครับ วาง process ในการทำงานของคุณให้ดี จะได้ไม่สับสนอลหม่านนะ จะได้ลดความงงงวยของคุณนะครับ ทำอะไรอย่างมี step มีความรอบคอบนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปทีละขั้นทีละตอนนะ จะได้มีความชัดเจน ถ้าจับต้นชนปลายไม่ถูก เดี๋ยวจะยุ่งวุ่นวายนะครับ เพราะขึ้นมาเป็นด้านดวงร้ายนะ นั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังนะครับ อย่าสับสน อย่าใช้อารมณ์ อย่าไปทะเลาะกับใคร หลีกเลี่ยงที่ที่มันยุ่งยุ่งวุ่นวายทั้งหลายนะครับ ก็จะทำให้คุณรอดพ้นจากปัญหาดวงร้ายไปได้นะครับ เอาไปใช้กับทุกเรื่องนะครับ เรื่องงาน เรื่องการเงินนะครับ ระวังใช้จ่ายไปโดยใช้จ่ายเยอะนะ แล้วก็ใช้จ่ายไปกับเรื่องที่มันเป็นเรื่องของอารมณ์นะ เสียเสียหายหายที่มาจากการทะเลาะตบตีวุ่นวายนี่แหละนะครับ มันอาจจะทำให้เสียเงินเสียทองได้ด้วยนะครับ เป็นเรื่องความรักก็ ถ้าเป็นอะไรที่มันดูยุ่งมากๆนะครับ ก็ห่างๆออกมานะครับ ใช้อย่าใช้อารมณ์นะครับ โดยเฉพาะคนมีคู่นะ เดี๋ยวมันจะทำให้ เป็นปัญหา ชีวิต ครอบครัวเปล่าๆนะครับ อารมณ์ดีแล้วค่อยคุยกัน อารมณ์เสียอย่าเพิ่งคุยนะครับ ประมาณนั้น สุขภาพก็โดยรวมน่าจะแข็งแรงดีแหละ ยกเว้นแต่ว่าคุณไม่ระวังสิ่งที่แนะนำไปนะครับ ถ้าหลีกเลี่ยงไปก็จะไม่น่ามีปัญหาอะไร เดี๋ยวมาดูว่าไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันพฤหัสนะครับ รับพรดีๆไปจากไพ่นะฮะ สัปดาห์นี้ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันพฤหัสทุกๆท่านนะครับ มีความสงบ มีความสุขนะ ไพ่อวยพรอย่าให้ยุ่งวุ่นวายอย่าเครียดนะครับ หาความสุขกับธรรมชาตินะครับ กลางค่ำกลางคืนมาจ้องดาวดูดาวบนท้องฟ้า หาความสุขใส่ตัว ความสบายใจนะครับ ให้กับตัวเองนะครับ สัมผัสบรรยากาศที่ดีๆ ธรรมชาติรอบตัว จะนำคุณนำประโยชน์ให้กับคุณนะครับ ก็ทำให้คุณมีโชคแล้วก็มีความสำเร็จนะครับ แล้วแถมท้ายด้วยเลขนำโชคนะครับ เอาไปปรับใช้เอาเองนะครับ เพราะว่ามีลุ้นกับเรื่องเงินเงินทองทอง ด้านดวงดีของคุณอยู่นะ จากบุตรหลานบริวาร สัตว์เลี้ยง มาดูกันแล้วกันว่าเลขนำโชคของคนเกิดวันพฤหัสจะคือเลขอะไร ผมไม่อ่าน ผมไม่พูดเองนะครับ เป็นโชคของคุณ คุณดูเอาเอง คุณเห็นเป็นเลขอะไร คุณก็ไปตีความ นะครับ จะใช้กับวันที่หนึ่ง หรือจะใช้กับเรื่องอื่นๆ ในชีวิตในสัปดาห์นี้เป็นเรื่องของคุณนะครับ เห็นอะไร ก็ ตีความเอาเอง แล้วก็นำไปใช้นะครับ ถ้าไม่เห็นก็ช่างมันแล้วไปนะครับ ไม่เป็นไร ไม่จำเป็นต้องเห็นกันทุกคนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเห็นก็ลองดูนะครับ ก็ขอให้คนเกิดวันพฤหัสทุกท่านโชคดีนะครับ
จะดวงดีดวงร้าย สบายหรือย่ำแย่ อย่ายอมแพ้ ถ้าอยากจะพลิกดวง อย่ายอมแพ้ ถ้าอยากจะพลิกดวง อยากจะรู้มาดูคนพลิกดวง